มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เคลื่อนย้ายสรีระสังขารพระเทพวิทยาคม หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกจัดพิธีส่งน้ำศพและพิธีสวดพระอภิธรรม ท่ามกลางประชาชนที่เข้าร่วมจำนวนมากค่ะ สรีระสังขารของพระเทพวิทยาคม หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ ได้เคลื่อนจากศาลา 25 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น มายังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลและสวดอภิธรรม โดยตลอดเส้นทางการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ มีคณะพระเถระชั้นผู้ใหญ่ รวมทั้งคณะศิษยานุศิษย์และประชาชนเข้าร่วมการเคลื่อนขบวนเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้พิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลคืนแรกเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 19:30 น.และจะมีไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม นอกจากนี้ในเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม จะมีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ทางนี้กองอำนวยการงานบำเพ็ญกุศลได้กำหนดให้คณะศิษยานุศิษย์ได้เคารพศพในเวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน ส่วนที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมารายงานว่า คณะสงฆ์อำเภอด่านขุนทดได้มีการประชุมร่วมกัน และมีมติเสนอแต่งตั้งให้พระครูภาวนา ประชานาถหรือหลวงพ่อนุชเจ้าอาวาสวัดหนองบัวทุ่งตำบลตาจันอำเภอคง อดีตเลขานุการหลวงพ่อคูณขึ้นรักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ เพื่อบริหารจัดการวัดตามระเบียบของคณะสงฆ์